สวัสดีครับ อยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้ก็อยู่ในป่าเห็ดนะครับ วันนี้มาหาเห็ดตอนเย็น เข้ามาก็เจอสองดอกสวยๆครับ สองดอกสวยๆ เลอะดินหน่อย เดี๋ยวไปล้างเอา หนึ่งดอก หัวหลุด หัวหลุดได้แต่หัว ไปกันต่อครับ นี่หนึ่งดอก เดี๋ยว เดี๋ยว หักเอาเลย เป็นตับเลยครับ เป็นตับเลย ยืนเรียงแถวเลยอะ เกี้ยงทาก หอยทากกำลังกิน เราเอาก่อน แบ่งกัน แบ่งกัน สองดอก นี่ขาโดนหอยทากกินไปละ เอาแต่หมวกพอ ดอกนี้คู่หนึ่ง อีกดอกหนึ่งเน่าแล้ว เดี๋ยวเราเอาดอกเดียว นี่ เราเอาแค่ดอกนี้ ดอกนี้ยังใช้ได้อยู่ สวยๆ ครับ อันนี้ก็ให้เขาเป็นเชื้อ หมกไว้ ไปกันต่อครับ ดอกสวยๆ โอ้ย ยุงเยอะ นี่ สามดอก โอ้ย ทำไมยุงมันเยอะเงี้ย ครับ ขามันเน่า เอาแค่หมวกมันพอ ไปกันต่อครับ สวยๆ ครับ หัวหลุด หนึ่งดอก โอ้ย ร้อน ปิดแล้ว นี่กำลังเกิดใหม่ เห็ดน้อย ไปกันต่อครับ นี่ครับ สองดอกอยู่ในตอไม้
เอายัง
มองไม่เห็นเลย เอาเก็บเลย เห็นแล้ว อื้อหือ ดอกสวยๆ ครับ ดอกแฝด นี่ ดอกแฝดด้วย นี่ดูครับ โอ้โห ดอกสวยๆเลย นี่ ตัดขาอยู่
ฮะ ตัดขาอยู่
นี่ครับ ดอกสวยๆครับ ไปกันต่อครับ ตกใจ ครับ ก็ได้เท่านี้ครับ มันมืดแล้วเนาะ มาก็เย็นแล้ว 4 โมง 4 โมงกว่า ได้พอแกงอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปลวกไว้นะครับ ลวกไว้ ไว้แกงวันอื่น เพราะเมื่อวานเพิ่งแกงไป ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของช่องยิ้มสดใสนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ได้ของแถมด้วย ของแถมจากป่า หน่อไม้กับหน่อกระทือ ต้มจิ้มน้ำพริก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ